ใช่ไหมล่ะดังนั้นไอ้เรื่องศาสนาของเราเนี่ยในความเป็นจริงถ้าหากว่าเรามีความต้องการจริงๆไม่ต้องลงทุนอะไรหรอก ไม่ต้องไปลงลงทุนอะไร คือมีคนหนึ่งรู้อีกคนหนึ่งไม่รู้เราก็ถามเขา ไม่ต้องลงทุนอะไร ไอ้คนที่รู้ก็ว่ายิบเขาต้องบอก ศาสนาระวังไว้งั้นใช่ไหมล่ะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไอ้การศึกษาในด้านศาสนาเนี่ยมันเป็นการศึกษาเป็นการศึกษาซึ่งที่เราให้เปล่ากัน ไม่มีคุณค่าแต่ทีนี้ถ้าหากว่าไอ้การศึกษาสามัญในฐานะเราเป็นมุสลิมเนี่ยนะถ้าศึกษาได้มาแล้วจะเป็นวิชาแขนงใดก็แล้วแต่มีไหมเรามาเปิดให้กันอย่างนี้มีไหม เราไม่ให้เราห่วงเงอะ ใช่ไหมล่ะแต่อิสลามเราไม่ในด้านศาสนาเนี่ยบังคับถ้าเขาจะรู้วาญิบต้องบอกถ้ารู้ ดังนั้นถ้าหากว่าเราดำเนินตามนี้นะ สบายมากคนยากจนคนยากคนจนเราก็สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้บ้างในวิชาการต่างๆที่คนเขามีเงินเขาเรียนมา เขาลงทุนเรียนมาอ่ะไอเราไม่มีเงินเราก็เขาก็สอนให้เราฟรีๆไอ้นี่ไม่ได้พอชั่วโมงเล่นสามร้อยสี่ร้อยอ่ะ พอจะเล่นกับเขาป่ะ ใช่ไหมล่ะมันเป็นอย่างนี้อ่ะดังนั้นจึงเราจนเรื่องวิชาเนี่ย ถ้าหากเราดำเนินตามระบบอิสลามเราเลยสบายมากแล้วกันแล้วกันเถอะ อย่างเรามีความสามารถในฐานะเป็นครูโรงเรียนประชาบาลก็เอาแล้วนะแต่เวลาเรากลับบ้านแล้วเด็กๆเนี่ยเราช่วยสอนให้ใช่ไหมล่ะช่วยเพิ่มพูนวิชาให้ช่วย ติดตามให้ช่วยเทรนให้อะไรให้กันแล้วแต่เราก็ไม่ทำกันใช่ไหมเราไม่ทำแต่วิชาศาสนาเราอิสลามบังคับ ถ้าหากว่าวะญิซบรู้ฉันถามวะญิบต้องบอกไม่บอกไม่ได้ ถูกละนัดด้วยถ้าไม่บอก ใช่ไหมล่ะถูกละนัดแต่อย่างว่าแหละตามขั้นตอน ตามขั้นตอนสมมติฉันนี่ระดับประถมแต่ฉันไปถามวะญิซบระดับมัธยมหรือระดับมหาวิทยาลัยไอ้นี่ไม่จำเป็นวะญิซบต้องบอกบางทีมันเป็นอันตรายฉันอีกไง ไอ้ปัญหายุ่งยากในสังคมปัจจุบันมันมีอะไรเกิดขึ้นมาไอ้ที่มันทำให้ยุ่งนี่นะ คือให้มันไม่เหมาะสมกับผู้รับ การให้นี่ไม่เหมาะสมกับผู้รับเราจะเห็นที่เขาให้กันยังไงให้วิชาอุซูลฟิก ซึ่งคนที่ไม่รู้จักภาษาอะไรให้ไปได้ไงวิชาตัฟซีรให้ก็ไปวิชาหะดีษให้ไปมุสตะละฮ์หะดีษให้ก็ไป ให้ไปได้ยังไง จริงอยู่วิชาเหล่านี้ดีเราไม่ได้เถียงว่าวิชาเหล่านี้ ว่าดีหรือไม่ดีดีแน่ๆแต่ไอ้ดีนี่มันมันความเหมาะสมด้วยสำคัญที่สุด ใช่ไหมล่ะอย่างลูกเนี่ยว่าจิซบรักหรือเปล่า รักไหมลูก ลูกเราเนี่ยรักตั้งแต่อยู่ในท้องรักมาแล้วอย่างเต็มหัวใจพอออกมาอุ้ยรักมากอาหารอะไรที่ว่ายิซบอร่อยยิซบป้อนให้กินเหรอ ป้อนให้ป่ะ ยิซบชอบไก่ย่างโอ้โหไก่ย่างจิรพันธ์เพียรพันธ์เลยก็แล้วแต่แบบโอ้โหไปซื้อมาตัวนึงเอาให้ลูกเล็กๆกินยังไง ตาย ตายเลี้ยงไม่รอดนะสิดังนั้นไอ้ของที่อร่อยนี่จริงแต่มันต้องอยู่ในขั้นตอนของผู้ที่จะกิน คนกินนี่ต้องมีขั้นตอน ใช่ไหมล่ะอยู่ในสภาพที่จะรับได้เดี๋ยวนี้เราให้กันมั่วให้ถึงเรื่องหะดีษซอฮีหะดีษดออีฟมันจะไปเอาความเข้าใจที่ไหนมาเข้าใจโกหกทั้งเพ ทีหลังก็เอาเลยตะเลงแกให้วุ่นเลยทีนี้ฉันมีความเข้าใจน้อยไอ้ผัวนั่นมามาแล้วมาถามเอ้เรื่องนี้มีหะดีษหรือเปล่าไอ้เรื่องนี้หะดีษเนี่ยหะดีษดออีฟนะแล้วกันฉันจนแป้มซะแล้ว ไม่รู้จะเอาไงอะไรวะหะดีษดออีฟเราทำไงล่ะทีนี้เสร็จ ไอ้เนี่ยมันจึงเชื่อกันไม่ได้ไงไอ้คนที่ไม่มีความรู้เลยไอ้ฉันได้มีความรู้มากกับเขาแต่ฉันก็ไม่รู้ถึงขั้นนี้เพื่อนมันไปได้มาบอกว่าหะดีษดออีฟที่ฉันถืออยู่นี่นะ พอมาส่งให้บอกเอ๊ะหะดีษนี่ที่ท่านถือนี่มันดออีฟหะดีษนี่แล้วกันฉันตาเหลือกเอาละสิยังไงกันละเว้ยชักสงสัยตัวเองซะแล้วเออเราทำไม่ถูกหรือไงวะเละกันไปด้วยเลย ใช่ไหมเลยไอ้นี่คือความผิดในการให้เนี่ยรู้ป่ะ ในสังคมเรามันมีความผิดในการให้ความรู้กันเดี๋ยวนี้ที่มันเกิดปัญหายุ่งยากเรื่องนี้อายะกุรอานว่าอย่างนี้จริงหรือเข้าใจจริงเหรออายะกุรอาน คนให้เข้าใจจริงหรือเปล่าไอ้คนรับน่ะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดละได้ชีตไปก็เขาแปลมาจะไม่ต้องหัวละจังจังจังเราก็จะถามว่าไอ้คำเนี่ยคำเดียวคำนี้แปลว่าอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วก็มาตัฟซีรอะไรกันเลย มาตัฟซีรอะไรกัน ไอ้นี่มันจะเกิดความยุ่งยากปั่นป่วนในสังคม บางทีผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เนี่ยเคยถือปฏิบัติมานานแล้ว ใช่ไหมล่ะในในในรูปแบบปฏิบัติเนี่ยให้ลูกมาถึงก็ ไปได้หลักการใหม่เลยโอ้ยยอทำงี้เปาะทำงี้หรือป๋าทำงี้ไม่ถูกหรอกเนี่ยหะดีษเนี่ยที่เกี่ยวกับป๋าทำนั้นต้องอีฟนะแล้วก็ป๋าเงงเลยอะไรกันวะลูกกูเรียนมาอาทิตย์สองชั่วโมงมาเล็มไปซะแล้วเว้ยเอาละสิไอ้พ่อก็ชักปั่นป่วนไอ้ลูกเองแน่นอนที่สุดเพราะไม่เข้าใจอะไรอยู่แล้วได้แต่ชีตมาก็มาเล่ากันเอาแล้วเกิดคนเราวุ่นแล้วใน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 บ้าน ใช่ไหม เรื่องกระทบนั่นละมาผู้หญิงผู้ชายวิเคราะห์ได้ยังไงฉันอยากจะรู้ว่าวิเคราะห์ได้ไง กระทบเสียไม่เสียโอ้ยนบีทำงั้นนบีทำนี้ อย่าเลยเราจะเห็นว่าดูสิถ้าหากว่าผัวเมียสองคนเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่เราปฏิบัติกันอยู่ใช่ไหมล่ะเมื่อไอ้ลูกเนี่ยไปได้ชีตมา มาดูไอ้ไอ้นั่นละหมาดที่กระทบกันไม่หมดนั่นละหมาด มีตัวบทหะดีษมามีแปลมาด้วย ไอ้ลูกก็บอกว่าโอ้โหป๋านี่ทำไม่ถูกก็มาทำไม่ถูกกระทบกันมาหมดนั่นละหมาดที่ไหนมันไม่หมดเหมือนแล้วก็ที่ก็ดูแต่หะดีษมีเนี่ย ทั้งลูกทั้งป๋าทั้งมะเนี่ยไม่รู้ว่าหะดีษคืออะไร ยุ่งแล้วก่อนอื่น ใช่ไหมล่ะไอ้ลูกก็จะแสดงความเก่งกาจต่อพ่อแม่โอ้ยทำมานี่ตั้งนานแล้วถูกที่ไหนไม่ถูกไม่เถิดหรอกเอาทำไงไอ้นี่ก็เลยหมดความมั่นใจในการทำอะไรเป็นยังไงบ้าง บังเอิญไอ้แม่ก็รักลูกเป็นทุนอยู่แล้วก็เข้าทางลูกไปเลยป๋ามันก็จะดันไม่ได้ลูกมาเรียนมานี่นะเสร็จแตกแล้วในครัว ใช่ไหมนะนี่เนื่องจากการให้ไม่ถูกต้อง มันผิดที่ให้ด้วยไม่ใช่ผิดที่รับอย่างเดียวที่มันเป็นปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยลองมันไม่มีปัญหาอย่างนี้อย่างที่เราอยู่กันมาแต่ก่อนมีไหมเรื่องยุ่งไม่มีใช่ไหมล่ะทำกันอย่างสบายกิตาบมาลายูอ่ะมาลายูก็มาลายูไม่มีไม่มีความรู้สึกอะไรต่อกิตาบมาลายูเดี๋ยวนี้ใครจะอ่านเป็นอ่านไม่เป็นผู้กิตาบมาลายู มันชักเบามาทันที กิตาบตรงนี้ เบา ฮะมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะถามจริงๆเนี่ยมันเป็นงั้นไหมล่ะ ไอ้มันเกิดมาจากไหนเนี่ยปัญหาเนี่ย มันเกิดมาจากอะไรกันแน่ ดังนั้นโอ้เรื่องนี้มันเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาที่ในสังคมเรานี่รู้สึกว่าไอ้การแก้ไขเนี่ยแต่หากว่าจะแก้ไขในรูปแบบอย่างนี้เลย แก้ไม่ตกแน่ แก้ไม่ตกมันต้องเปลี่ยนไปกลับไปหาระบบเก่าที่เราอยู่กันมา นั่นแหละเมื่อกี้นะเรื่องศาสนานี่มันเป็นอย่างนั้น ไอ้นี่มาเรื่องนี้นะมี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 หะดีษมีกุรอาน เอามาอัลลอฮ์เรียนอาทิตย์มันสองชั่วโมงเมื่อก้าวไปถึงกุรอานไปถึงหะดีษไปถึงอะไรต่ออะไรนี่ไหนนี่ไหนไหนเนี่ยหยิบยกเอานำหยิบยกเอามาแล้วมามาต่อสู้คนอื่นบอกแกทำนั้นไม่ถูกดูที่หะดีษอย่างนี้แน่ หยิบเอามาแล้วถ้าเขาถามไอ้คำคำนี้นี่ตัวเดียวเนี่ยนะแปลว่าอะไรไหนนะคำแปลตรงไหนไม่รู้นี่หรือจะเรียนหะดีษ เรียนหะดีษยังไง หะดีษอะไรก็ไม่รู้แต่มันสร้างความปั่นป่วนก็ไม่ได้ไอ้จะเป็นความรู้น่ะยาก มันไม่เป็นความรู้หรอกมันเป็นการจะเฮลมากกว่า มันได้มาคือการไม่รู้ไม่ใช่ได้ความรู้ขึ้นมา จากสิ่งต่างๆเหล่านี้คือเอามาใช้ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเอามาใช้ไม่ได้นั่นแหละเหมือนอาหารที่เราจะให้เด็กอย่างที่ว่าไปแล้ว อาหารจะให้เด็กก็ต้องอาหารที่เหมาะสมกับเด็ก ใช่ไหมอย่าไปเอาอาหารที่เราอร่อยคนแก่อร่อยแล้วก็ไปยัดให้เด็กนั้นก็ตายเด็กนั้นตายหมดไม่เหลือหรอก เลี้ยงไปเถอะ มีลูกสองโหลสามโหลตายเรียบ พอเอาลูกได้สามวันจะแจงไปซื้อไก่ย่างมันชอบไก่ย่าง ไอ้แม่ชอบยำสลัดก็ไปซื้อยำสลัดมาอัดเข้าไปเสร็จฝังก็ซื้อปลาขาวได้ตายหมดไม่เหลือหรอกเหมือนกันความรู้ที่ให้ไม่ถูกเนี่ยตายนะ แต่นะอูซุบิลลาห์มันตายยิ่งกว่าเสียชีวิตไง เสียชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาไอ้นี่มันเสียศาสนา อ่าอย่าลืมมันเสียศาสนาถึงนั้นในบรรดากิตาบของเราที่เขาเขียนมาก่อนๆติดตามดูสิเขาว่ายังไงคือสาเหตุจากการเป็นกาเฟรแต่บางทีกุรอานเนี่ยทำให้คนเป็นกาเฟรซึ่งที่เราไม่มีความเข้าใจมัน เราไปเล่นเราเองรู้ภาษาบางตัวสองตัวสามตัวก็แปลเองเสร็จสิ เสร็จสิ ใช่ไหมล่ะ ไปเดี๋ยวตัวหันแกก็มาเดี๋ยวตัวหันแกก็ไปเดี๋ยวตัวหันแกก็ลงเดี๋ยวตัวหันแกก็ขึ้นอยู่ไม่สุขซะแล้วตัวหันแกพังไหม ไม่รู้มันพังแค่ไหน ใช่ไหมล่ะเราอย่างว่าไปเจอว่าจารบบุกวัลมาลกุซัฟฟันซัฟฟาไปได้นี่มาเนื้อตุหันมา อยู่สักพักตุหันก็ไปซะแล้วใช่ไหมล่ะแล้วอายะอื่นละที่ว่าลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดที่อยู่อ่านอยู่นะว่าไงเลยไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนวัสซะมีอุลบะซีรว่าไงก็ไม่รู้จะเอาอันเดียว ใช่ไหมเอาอันนี้อันเดียวปามาไปไปมาอยู่เนี่ย แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเอาอันนี้อันเดียวแล้วอายะอื่นนี่แหละหะดีษอื่นอีกประพฤติละไม่ได้รู้เรื่อง นี่มันก็ตายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะตายอยู่แล้วไม่มีทางไปหรอกเสียศาสนาเสียศรัทธาหมด ไอ้นี่คืออันตรายที่เกิดขึ้นในสังคมนี่สาเหตุอันหนึ่งเป็นสาเหตุที่ใหญ่เกี่ยวกับการศึกษาของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ต่างหาก พอเราจะเดินระบบตามขั้นตอนบอกไอ้นี่ก็ไม่ถูกนี่ก็ไม่ถูกนี่มันก็เสร็จแล้วสิ ไอ้ของที่เราจะนำมาเป็นพื้นฐานเนี่ยนะนี่ก็ไม่ถูกนี่ก็ไม่ถูกที่ถูกมันคือไอ้นี่เสร็จนะสิ ใช่ไหมล่ะไอ้ที่เราจะได้นี่ถูกถูกเนี่ยมันเป็นเข้าใจว่าไม่ถูก ไอ้ที่เราจะรับเอามาไม่ได้มันผิดนี่เขาบอกไอ้นี่ถูก แล้วถ้าหากมันไม่เสร็จจะไปเสร็จเมื่อไหร่เราว่ามาสิ มันจะเสร็จเมื่อไหร่ มันก็เสร็จนะซึ่งงั้นเนี่ยสังคมเรามันปั่นป่วนเนี่ยสาเหตุมันอย่างนี้ดังนั้นถ้าหากว่าทุกคนรู้ฐานะของตัวเองนะอ่าลูกก็ตามพ่อแม่ไปสิพ่อแม่สอนนั่นสอนนี่สอนนี่สอนนั่นว่ากันไปตามกันไปอ่าอยู่ในถึงขั้นที่จะศึกษาเป็นตำรับตำราก็ไม่ได้ก็ไปตามขั้นตอนไป ใช่ไหมเรื่องก็ไม่เกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้นทีแรกก็เอาเยื่องอย่างพ่อแม่ไอ้นี่ลูกมาค้านพ่อแม่ พอไปเรียนมาสักสามเดือนเท่านั้นแหละเอาแล้วถ้าเข้าเรียน มาแล้วมีหะดีษมาแล้วอายะกุรอานมาแล้วนบีว่าอัลลอฮ์ว่านบียังไม่รู้จักเลยว่าใคร ผู้มีละอัลลอฮ์มันรู้จักหรือยังว่าใครยังไม่รู้เรื่องเลยในหัวใจยังว่างเปล่าสำหรับอัลลอฮ์มีอยู่ที่ลิ้น ใช่ไหมล่ะแล้วก็ทำไง ไอ้นี่คือปัญหาที่มันยุ่ง อืม ทำไงกันแล้วแต่ ว่าไงกันก็ไม่รู้สิ อืมไอ้คนอยู่มาเก่าๆแล้วไม่ช้ามันก็พ้นทุกข์แล้วมันตายมันหมดเรื่องนั้นทำไง ใช่ไหมล่ะไอ้คนที่จะอยู่กันไปอีกสิลูกหลานเราที่จะอยู่กันยาวๆไปอีกหน่อยจะอยู่กันยังไงก็ไม่รู้เลย อืม